สวัสดีค่ะ ในวันครอบครัววันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้ไปทำบุญไหว้พระที่วัดหัวลำโพงนะคะ ย่านบางรักใจกลางเมืองกรุงเทพค่ะ เราสามารถจอดรถที่จัตุรัสจามจุรีหรือจามจุรีสแควร์นะคะ แล้วก็ทะลุกลับมาทางสถานีรถไฟฟ้าค่ะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะถึงวัดเลยนะคะ คนไม่หนาแน่นมากค่ะ ที่วัดหัวลำโพงนี้นะคะ ก็เป็นวัดราชซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดหัวลำโพง แล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ เมื่อเราเข้าทางหน้าประตูวัดมา จุดแรกที่เราเข้ามาก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบด้านซ้ายมือนะคะ ปิดทอง สามารถทำบุญบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือได้ด้วยนะคะ ในมีกล่องให้เราทำบุญนะคะ หลังจากที่เราทำบุญไหว้พระปิดทองแล้วก็บริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วเราก็จะมาบริเวณด้านซ้ายมือของปากทางเข้าเพื่อมาสักการะบูชา สวดคาถาพระปิยมหาราชในบริเวณนี้นะคะ สามารถทำบุญบริจาคซื้อกระเบื้องมุงหลังคา ได้ขึ้นมาบนโบสถ์ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะมากราบ สักการะ องค์พระประธานในพระอุโบสถด้านบนนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ รอบๆโบสถ์ก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากค่ะ เมื่อเรากราบเรียบร้อยแล้วเราก็เดินลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะ เดินทะลุไปด้านซ้ายมือด้านล่างไปมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะคะ เพื่อทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ ขั้นตอนก็เขียนชื่อนามสกุล ในกระดาษสีชมพูนะคะ บริจาคตามศรัทธาหรือว่าเราจะทำครบชุดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปจุดธูปไหว้ที่ศาล 20 ดอกนะคะ แล้วก็มีกระถางให้เรา เผาใบเสร็จด้วยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ไปต่อที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พระพุทธรูปทองคำนะคะ เพื่อที่จะไปถวายสังฆทานที่วัดนี้กันค่ะ ในพระวิหารหลวงนี่ปิดนะคะ เราก็จะมาที่พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถด้านนอกนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไปถวายสังฆทานค่ะ มีพระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยปูนปั้น ลงรักปิดทองนะคะ มีพระนามว่าพระพุทธทศทนญาณนะคะ ประชาชนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อโตบ้าง หลวงพ่อวัดสามจีนบ้างนะคะ ส่วนในวิหารหลวงก็จะมีพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตร หรือหลวงพ่อทองคำที่เรารู้จักกันดีนะคะ อันนี้อะไรนะ ลูกชิ้นกุ้ง ผักอะไรนะคะ
ผักโสภณ
ผักโสภณ
นี่เขาเรียกผักโสภณ
แป๊บเดียวเองนะหลังนี้ หลังนี้
นี่คือไซส์ใหญ่
ใช่ เอาช่วง
ไซส์ใหญ่สำหรับ
สี่คนนี้
สี่
สี่